เรียนรู้ก่อนจะผิดทาง แค่เชื่ออย่างนั้น เรียนรู้ไปด้วยกัน จะพบเส้นทาง เรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิดู
อัปเดตสถานการณ์กับปัจจัยเชิงเทคนิค ต้อนรับกับวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคมนะครับ เนื่องจากว่าในวันนี้นะไม่มีปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจในส่วนของตัวเลขกล่องแดงในฟากฝั่งของ USD นะครับ ประกอบกับเมื่อวานในส่วนของ Report FOMC Meeting Minute นะครับ เราแปะเอาไว้ให้แล้วนะ สามารถเข้าไปรับชมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็ไฟล์ HTML นั่นเอง ในส่วนของวันนี้ครับ เนื่องจากไม่มีปัจจัยเชิง Fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนกันกับการดู Trade Setup นะครับสำหรับใครที่สงสัยเนาะตลอดทั้งสัปดาห์เลยทำไมราคาผันผวนซะเหลือเกินนะครับ แล้วเราจะมีวิธีในการดูหรือหลักในการดูอย่างไร ตามคำเรียกร้องครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูด้วยกันกับปัจจัยเชิงเทคนิคนะ มาเริ่มต้นกันที่ XAUUSD ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะช่วยปิดในส่วนของเครื่องมือทั้งหมดออกไปนะครับ เคลียร์หน้าจอให้เป็นกราฟเปล่าๆอ่ะ ตอนนี้ผมเป็นกราฟเปล่าเหมือนทุกๆคนแล้วนะฮะ ทีนี้จุดสำคัญเวลาเราจะวาง Trade Setup นะครับ ตัวแปรหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาคือเราพิจารณารูปแบบของโครงสร้างก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเราจะเห็นสัญญาณของการแลบในบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณการแลบที่ออกเป็นการ Change of Character เหมือนกันนะ รวมถึงการ Re-test ด้วย ซึ่งโดยรูปแบบราคาชุดนี้นะครับ ถ้าเราตัดส่วนนะ ถ้าเราตัดส่วนก่อน เวลาเราพิจารณารูปแบบหรือ Price Pattern เนี่ย ให้เรามองทีละชุดนะครับ ให้เรามองทีละชุด มองจากชุดการกลับตัวนะครับ ที่ผมตี vertical เนี่ย ที่เป็นเส้นตั้งฉากเนี่ยนะครับ แล้วเราพิจารณาเราจะพบว่าราคาทองคำณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในรูปแบบของ price pattern ที่เป็นคลื่นขยายนะครับ ในรูปแบบของ flag นั่นเอง ย่อ1เห็นไหมดูนะ ย่อ2นะครับ ย่อ3หลังการย่อ3 Re-test ใช่ปะแสดงว่าวันนี้โอกาส break out สูงมากนะครับ ในรูปแบบของการ break out ของ flag นะครับ วันนี้นะ ราคาจะสามารถปรับตัวขึ้นได้ในลักษณะของคลื่นขยายเนี่ย โดยมีระยะเทียบเท่ากันกับชุดสวิงที่1นะครับ นับจากชุดของการ break out ขึ้นไป ราคามีโอกาสขึ้นไปทดสอบกรอบนะครับ เคลียร์ liquidity ในกรอบ 3,395 ได้ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดน่าสนใจนะ อันนี้คือในมุมของการมองหา price pattern Price Pattern เนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับ มีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันก็คือ รูปแบบการกลับตัว รูปแบบคลื่นขยายนะครับแล้วก็รูปแบบการเลือกทิศทางเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพิจารณารูปแบบเนี่ยให้มองหาก่อนว่าจากรูปแบบของราคาณปัจจุบันเนี่ยเขากลับตัวไปหรือยังนะครับ อย่างชุดเนี้ยปรับตัวลงมาแรงๆ เกิดการกลับตัวแล้ว หลังการกลับตัวถ้าราคาไม่ได้ทำ new low แสดงว่ารูปแบบตรงนี้ให้เราพิจารณาไว้ว่าเป็นรูปแบบของความต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เราก็พิจารณารูปแบบต่อ ส่วนใหญ่มันจะสลับกันในส่วนของรูปแบบการกลับตัว แล้วก็รูปแบบการเกิดความต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในการพิจารณานะ ถ้าเราดูในรูปแบบของ price pattern เนาะ ทีนี้ในกรณีที่เราใช้ price zone นะครับ หรือเราพิจารณาแนวรับแนวต้าน demand supply zone ในการพิจารณากรอบราคา เราก็ใช้เส้นที่ชื่อว่า horizontal นะครับ เส้นแนวนอนนี้นะ วางแกน x นะครับ วางมองหาเลยนะครับ ว่ากรอบไหนที่จะเป็นแนวรับแนวต้านได้ ให้พยายามมองหาจากชุดแท่งเทียนที่เป็นสัญญาณการกลับตัวแท่งคู่แบบนี้นะครับ เป็นแดงสลับเขียวแบบนี้นะครับ แล้วเวลาตีก็ พิจารณาไส้ชนไส้นะครับ พิจารณาไส้ชนไส้ แล้วเราก็ตีหากรอบเลยนะ นับจากโซนราคาปัจจุบันนะครับ จุดกลับตัวที่อยู่ใต้ราคาปัจจุบันเป็นแนวรับนะครับ เหนือราคาปัจจุบันเป็นแนวต้านนั่นเองอ่ะเราก็ตี setting กรอบไปนะครับ เพื่อหาอะไรเพื่อหาบล็อกการเทรดครับ ว่าถ้าราคาจะมีสัญญาณการกลับตัวเนี่ย ราคาจะมีจุดการทดสอบในโซนบริเวณไหนบ้างนะครับ หลังจาก marking เสร็จแล้วนะครับ เราก็มา recheck นิดนึงว่าโอเค ได้กรอบได้ทิศทางหรือยังคร่าวๆเนี่ยนะครับ พอเวลาเราวาง trade setup เสร็จเราก็แค่มาดูนะว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยกรอบแนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง เราก็จะเห็นนัยสำคัญได้ง่ายขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้นเห็นไหม ราคาปัจจุบันยืนกรอบแนวรับนะครับได้นะฮะยืน 3314 ได้นะครับ สามารถ break out นัยสำคัญในบริเวณ 3328 ได้ ซึ่ง 3328 เนี่ยเราคุยกันมาตั้งแต่ weekly recap แล้วถูกต้องไหมว่ามันเป็นเส้นแบ่งแดน พอเป็นเส้นแบ่งแดนแบบนี้เราให้เป็นสีฟ้าไว้ก่อนนะครับ เพื่อดูทิศทางเห็นไหมเราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์ตอนเราเคลียร์ weekly recap กันยืนไม่ได้ก็ร่วงแรงนะครับ กลับขึ้นไปยืนยืนไม่ได้ก็ร่วงแรง และแนวต้านที่ถูกทดสอบอย่างต่อเนื่อง แล้วมีความแข็งแรงมากๆเลยก็คือ 3346 ไม่ผ่านสักทีเนาะ วันนี้น่าจะผ่านได้ นะครับ วันนี้น่าจะผ่านได้ เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของพฤติกรรมราคาที่เราสามารถเห็นได้นะครับ ในรูปแบบของราคา ทีนี้ในปัจจัยเชิงเทคนิคพอเราดูโซนประกอบเนี่ย 1 มี price pattern ที่เป็นคลื่นขยาย 2 ราคาเป็นรูปแบบของการ run trend อยู่นะครับ แล้วถ้าเรามองโดย pattern ให้กว้างขึ้นเนี่ย เราจะมองว่าตรงนี้เป็น Quasimodo ยังได้เลยนะใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ดูนะ ใน time frame 1 ชั่วโมง เราจะเจอรูปแบบของการเกิด reversal pattern ในรูปแบบของ Quasimodo ได้ด้วยเห็นปะจากการที่ราคาปรับตัวลง ราคาเกิดการ change of character ในเส้นเหลืองนี่นะครับ แล้วราคา Re-test ชุดนี้นะครับ เป็นรูปแบบของ flag คลื่นขยายนะครับ ยก low ไหมยก low เนื่องจากราคายก low ครับ ในกรอบบริเวณ 3285 ติด order block ก็ดี ยก low ด้วยนะครับ ปิด fair value gap เรียบร้อยแล้วด้วย ราคาก็เลยสามารถปรับตัวขึ้นไป ก็เป็น up trend ใหม่นะครับ ก็เป็น up trend ใหม่ได้ ถ้าเราเอา linear regression นะครับ หรือสมการเส้นตรงมาตีวัด เราก็จะได้กรอบเนาะที่ราคามันจะค่อยๆบิด ถ้าราคาสามารถขึ้นไปทำ high ที่บริเวณ 3,400 ได้ก็จะเป็น up trend ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนัยยะสำคัญที่พามาพิจารณากันนะในทิศทางแบบนี้เลยนะโอเค ให้พอได้เห็นรูปแบบนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น flag เนาะลักษณะเด่นของ flag ก็คือจะมีการย่อ 3 ชุดนะครับ แล้วก็จะมีการ break out high ก่อนเกิด low ล่าสุดนั่นเองนะอันนี้ก็เหลือการทำ high อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นยังยึดตามมุมมองของ weekly recap นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู weekly recap นะ กลับไปย้อนดูได้นะครับ www.fiducenterz.com/blog ที่บทความนะครับ แล้วกลับไปดูได้เลยไม่ว่าจะเป็น weekly recap นะครับ after weekly recap นะครับ ที่จะอัปเดตสถานการณ์ปัจจัยเชิงเทคนิคให้นะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งาน price zone แล้วก็ price pattern แบบง่ายในการวาง trade setup นั่นเอง และเนื่องจากวันนี้ไม่มีปัจจัยพื้นฐานหรือ fundamental เนาะในส่วนของ XAU USD นะครับ ดูง่ายๆเลยในรูปแบบย่อเล่นซื้อได้เปรียบแน่นอนละนะจากกรอบที่การย่อเล่นซื้อได้เปรียบตรงนี้นะครับ ราคายืนกรอบนัยสำคัญ ยืนแนวรับ 3314 ได้ ยืนแนวรับ 3328 ได้นะครับ ก็มีการทดสอบแนวต้านถัดไปบริเวณ 3346 ตามลำดับเลยนะย่อเล่นซื้อได้เปรียบนะครับ หาจังหวะการเข้าซื้อเก็งกำไรกันในวันนี้นะ แน่นอนว่าไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันข้อมูลเสมือนหนึ่งเล่าให้คนในครอบครัวฟังเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เอาเกร็ดความรู้ดีๆ ในเรื่องของการหยิบนะครับประเภทของ price pattern หรือรูปแบบของราคามาฝากนั่นเอง ถ้าเห็นว่าได้ประโยชน์นะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาให้กันด้วยนะครับว่าได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้เอาสาระความรู้ดีๆ แบบนี้นะครับ มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนในกราฟจริงหรือหน้างานจริงในการวิเคราะห์กันนะ เอาละต่อจาก XAU USD ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ ไปที่ USO USD กันครับ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบเดิมกันนะครับ วางเป็น Trade Setup แบบเดิมกัน อ่ะผม remove drawing ทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวาง setup กัน อย่างแรกเลยเซตราคาก่อน ดูรูปแบบของราคาตอนนี้นะครับ ดูยังไงก็ up trend ใช่ไหมดูยังไงก็ up trend นะครับ ซ้ายไปขวาเนาะราคาต่ำสุดมาราคาสูงสุด ยังอยู่ในแนวโน้ม up trend ชัดเจนนะครับ หลังการทำ double bottom เห็นไหมหลังการทำ double bottom นะครับ ราคาเป็น up trend ชัดเจนนะ เราก็ตีแนวรับแนวต้านทำกรอบพฤติกรรมราคาไว้ก่อน up trend ชัดเจนแบบนี้นะครับ รูปแบบมองใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เรียกได้ว่าเป็น double bottom ที่กำลังเป็นคลื่นขยายอยู่เลยก็ว่าได้เนาะ ถ้ามองชุดราคานะครับ ตีเซตกว้างๆเนาะเขา break out ตอนไหน เขา break out ชุดนี้ถูกไหม หลังจากราคา break out มีการ Re-test แล้วทำคลื่นขยายขึ้นไปปิดเป้า ถูกไหมครับ จบเป้าแล้วนะ การจบเป้ามีการย่อทดสอบครับ การย่อทดสอบตรงนี้นะ เป็น cup and handle ได้ด้วยเห็นไหมครับ ชันขึ้นไปไม่สูงเท่าโซนบนเนาะ แต่ราคายังไต่ระดับอยู่ จากโซนนี้ราคามีโอกาสขึ้นไปปิด gap นะครับ หรือขึ้นไป new high ได้ด้วย ยังอยู่ใน up trend ไม่เสียแนวโน้มนะครับ เนื่องจากราคาไม่เสียแนวโน้มแบบนี้นะครับ เวลาเราพิจารณาเนี่ย ถ้าราคาไม่เสียแนวโน้มฝั่งซื้อมีความได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้ว ทีนี้เพื่อไม่ให้เสียแนวโน้ม up trend ครับ ราคาต้องไม่มี low ต่ำกว่า low เก่า low เก่าอยู่ 66 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ราคาตอนนี้อยู่ 67 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ไม่มีเหตุผลให้ลังเลเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับในการเก็งกำไรด้วย เพราะควบคุมความเสี่ยงได้ง่าย หลุด low เก่าก็แสดงว่าเสียโครงสร้างขาขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นจากกรอบแบบนี้นะครับ ย่อเล่นซื้อได้เปรียบอีกเช่นเดียวกันนะครับ จากกรอบตรงนี้ย่อเล่นซื้อได้เปรียบเช่นเดียวกัน ถ้าราคาไม่มี low ต่ำกว่า 66 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ก็ ยังมองมุมมองที่เราจะย่อเล่นซื้อเป็นหลักนั่นเองในการเข้าเก็งกำไรนะครับ รอราคาตั้ง swing low เปิด order buy ไว้นะครับควบคุมความเสี่ยงที่ 66 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ระยะควบคุมความเสี่ยง 900 จุดเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากราคาสามารถไปต่อได้นะ แล้วขานรับกับนโยบายภาษีนะครับ หรือ tariff เนี่ย แน่นอนครับ เมื่อมีการเรียกเก็บภาษีสูงขึ้น มันก็ส่งผลนะครับต่อ ราคานะครับ หรือค่าครองชีพต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับ อุปโภคบริโภคต่างๆ แน่นอนปัจจัยพลังงานหรือเชื้อเพลิงเองเนี่ย ถ้าหากมีการเรียกเก็บ ในส่วนของภาษีเพิ่มเติม ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ฝั่งของผู้ผลิตหรือ supply นะครับขึ้นราคาตามไปด้วยนะ ท่ามกลางนะครับ อุปสงค์หรือ demand ของตลาดที่ยังคงต้องใช้งานพลังงานอยู่นั่นเอง อุปสงค์ยังมีครับ ในขณะที่มีกำแพงภาษีเพิ่มเติม supply เขาก็จะขึ้นราคา ในเมื่อราคาผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลให้ทิศทางของราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็ฝั่งซื้อมีความได้เปรียบมากกว่า โดยมี order block นัยยะสำคัญนะครับ ที่จะเป็นแนวต้านของกรอบทิศทางราคาน้ำมันอยู่นะครับ ในโซนนี้ บริเวณ 74.7 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นโซนของการย่อเล่นซื้อได้เปรียบหรือ up trend ได้เปรียบนั่นเอง ไปกันต่อครับในส่วนของ BTC USD อ่ะ ทบทวนกันเหมือนเดิมเลยครับ ในกรอบการย่อตัวสังเกตไหมย่อไม่ถึงครึ่งรูปแบบนี้นะครับ ราคาเกิดรูปแบบของ rectangle ถูกต้องไหมในส่วนของ BTC นะครับ ราคาเข้ากรอบของ rectangle เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็น rally base rally ขึ้นไป ราคายัง rally อยู่นะ เนื่องจากราคายังทำ all time high อยู่ในส่วนของ Bitcoin นะครับ เราจะ wait and see นะ ไม่เข้าไปเสี่ยงกับกรอบการซื้อขายนะครับ อาจจะเกิดความเสียหายได้นั่นเองนะ ราคายัง all time high อยู่นะครับ รอการตั้ง swing high เพื่อ change of character หรือทำลายโครงสร้างก่อนนั่นเอง ตอนนี้เราก็จะ wait and see ไปในส่วนของ BTC USD นั่นเองนะ เนื่องจากราคาย่อตื้นมาก ๆ เลยนะครับ โอเค น่าจะได้เป็นวิทยาทานนะครับ ในแต่ละสินทรัพย์การลงทุนกัน อ่ะไปดู NAS 100กันบ้างนะครับ Bitcoin all time high แต่ NAS 100ไม่ได้ all time high ด้วยนะครับ ราคายังอยู่ในกรอบ sideway นะ ล่าสุดทดสอบแนวรับบริเวณ 22,700 นะครับ ฟาดลงมาปั้งเดียวเลยนะ จากกรอบที่ราคายัง sideway อยู่แบบนี้นะ แต่เนื่องจาก Bitcoin เขาทำ all time high ได้ครับ ซึ่ง Bitcoin เองเนี่ยเป็นหนึ่งในอุปสงค์นะครับ เป็นหนึ่งในพูดผิดนะฮะ เป็นหนึ่งใน currency นะครับ หรือสกุลเงินสำคัญที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันกับตลาดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหรือตลาดทุนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้า Bitcoin all time high ได้ครับ อาจจะเป็นปัจจัยเชิงบวกนะที่หนุนในส่วนของ US 100 หรือนะครับ US Tech ที่เป็นอุตสาหกรรมเทคโนโลยี 100 ตัวแรกก็ได้ เพราะฉะนั้นในกรอบ sideway แบบนี้นะครับ ราคาอยู่กึ่งกลาง sideway ด้วยสำหรับ NAS 100 ในวันนี้เราจะ wait and see เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงความเสียหายจากความผันผวนของกรอบ sideway แนวรับแนวต้านในกรอบนี้ก่อนเนาะเนี่ยถ้าเราตีโซนนะครับ จะสังเกตว่าราคาอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านและราคาณปัจจุบันอยู่กึ่งกลางโซนพอดีเลยนะครับ ในความผันผวนดังกล่าวเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดความเสียหาย หากเราเข้าไปเก็งกำไร ในช่วงกึ่งกลางเส้นฟ้าตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับด้วยการ wait and see เนาะเราไปพิจารณาผลิตภัณฑ์การลงทุนอื่น ที่เราสามารถควบคุมปัจจัยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิทยาทานในส่วนของ Price Pattern นะครับ รวมถึงนะครับ Price Zone ที่นำมานะครับ พาวิเคราะห์นะครับ แล้วพาดูเป็นวิทยาทานในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าชื่นชอบนะครับ การนำ ปัจจัยเชิงเทคนิคมาเป็นวิทยาทานดีๆ แบบนี้นะครับ พิมพ์ให้กำลังใจกันด้วยว่าได้ประโยชน์นะครับ แล้วในคลิปถัดๆไปหรือใน Fidu Daily วันถัดๆไปนะครับ เราจะนำสาระความรู้ดีๆ แบบนี้มาฝากกันอีกเช่นเคยเลยนะ แล้วฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะ วันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม ทุกๆวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นกับ Weekly Recap by Fiducenterz สำหรับวันนี้โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ